สวัสดีกลับมาอีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับกระบะสายเข้มสุดดุดัน ที่เรียกได้ว่ามาในโฉมใหม่ที่ทั้งหรูหราและแข็งแกร่งอย่างแท้จริง นี่คือ Tata Xenon Black Edition 2026 รถกระบะที่ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความแกร่งความภูมิฐานและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่รวมอยู่ในคันเดียวตั้งแต่หัวจรดท้าย การมาของเวอร์ชัน Black Edition ในปี 2026 นี้ทำให้หลายคนต้องเหลียวมองด้วยความสนใจ เพราะมันไม่ใช่แค่การอัปเกรดดีไซน์ แต่ยังปรับปรุงสมรรถนะความสะดวกสบายและฟีเจอร์ใหม่ๆ ให้เหมาะกับทั้งงานบรรทุกและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ทันทีที่คุณเห็น Tata Xenon Black Edition สิ่งแรกที่จะสะดุดตาคือสีตัวถังแบบดำเงา Black Obsidian ที่ให้ความรู้สึกทั้งดุดันและพรีเมียม เส้นสายรอบตัวถังถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ใช้ลายเส้นโครเมียมรมดำพร้อมโลโก้ Tata ขนาดใหญ่ตรงกลางไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์ดีไซน์เรียวคมพร้อม Daytime Running Light ทรงเส้นขีดที่เพิ่มความทันสมัยและช่วยให้รถดูเด่นแม้ในเวลากลางวัน กันชนหน้าปรับดีไซน์ให้หนาขึ้น ดูแข็งแรงพร้อมช่องดักลมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ด้านข้างตัวถังใช้เส้นครีบที่ชัดเจน เสริมด้วยบันไดข้างสีดำด้านที่กลมกลืนกับโทนสีหลัก ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายพิเศษ Black Edition พร้อมยาง All Terrain ที่พร้อมลุยทุกเส้นทางส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่กันชนท้ายเสริมเหล็กเคลือบดำและโลโก้ Black Edition ปั๊มนูนเพิ่มความพิเศษไม่เหมือนใคร เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Tata Xenon Black Edition 2026 คุณจะพบกับบรรยากาศที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหรา เบาะนั่งหุ้มหนังแท้สีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดงตัดเพิ่มความสปอร์ต พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมครบครัน มาตรวัดเป็นจอดิจิตอล TFT ขนาด 7 นิ้วแสดงข้อมูลได้หลากหลายแบบปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ ตรงกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงแอร์เป็นแบบอัตโนมัติ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเพิ่มช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พื้นที่เก็บของกว้างขวาง และการเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนทำให้การเดินทางไกลเงียบสบายขึ้นอย่างชัดเจน ด้านสมรรถนะ Tata Xenon Black Edition 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.2 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 170 แรงม้าและแรงบิดมหาศาล 400 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4WD ที่สามารถปรับโหมดการขับได้ตามสภาพถนน ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระปีกกระดกคู่ และด้านหลังแบบแหนบแผ่นซ้อนปรับเซตมาให้รองรับทั้งงานบรรทุกหนักและการขับขี่บนทางวิบากได้อย่างมั่นใจ การตอบสนองของคันเร่งดีกว่ารุ่นมาตรฐานเล็กน้อยจากการปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่ และระบบพวงมาลัย Power ไฟฟ้าให้การควบคุมแม่นยำมากขึ้น ระบบความปลอดภัยก็ถูกยกระดับให้สมกับเป็นรุ่นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าและด้านข้าง ระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมการทรงตัว ESP ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist และระบบควบคุมความเร็วลงทางชัน Hill Descent Control นอกจากนี้ยังติดตั้งกล้องมองรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันเพื่อช่วยให้การถอยจอดในที่แคบปลอดภัยและง่ายขึ้น สำหรับราคา Tata Xenon Black Edition 2026 คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 950,000 ถึง 1,50,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชันและแพ็กเกจที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่พรีเมียม เครื่องยนต์สมรรถนะสูงความปลอดภัยครบ และความสามารถในการใช้งานทั้งบนถนนในเมืองและทางลุย สรุปแล้ว Tata Xenon Black Edition 2026 ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่มันคือการยกระดับภาพลักษณ์ของรถกระบะให้ไปไกลกว่าคำว่า ใช้งาน เพราะมันสามารถเป็นทั้งคู่หูในชีวิตประจำวัน เพื่อนร่วมงานในภาคสนามและสัญลักษณ์แห่งรสนิยมสำหรับคนที่ชื่นชอบสไตล์ดุดัน หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทั้งสวย แรงทนและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีรุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอย และเมื่อคุณได้ลองสัมผัสด้วยตัวเอง คุณจะรู้ว่าคำว่า Black Edition ไม่ได้เป็นเพียงชื่อแต่เป็นคำประกาศถึงความเหนือชั้นในทุกมิติอย่างแท้จริง